จังหวัดแพร่ขับเคลื่อน สิบสอง เป้าหมายร่วมเพื่อบรรลุเป้าหมายชาติ ที่คำนึงถึงประโยชน์สุขของประชาชน และธำรงรักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
เมืองสงบ มั่นคง ปลอดภัย พลเมืองดี เป็นตัวชี้วัดหลักที่นำสถิติข้อมูลคดีอาญาในระบบคลาย ค่าเฉลี่ยการรับแจ้งและจับกุมคดีย้อนหลัง สาม ปี มาเป็นเกณฑ์การประเมินผล การปฏิบัติงานด้านการป้องกัน การรับแจ้งไม่ให้เกิดเหตุรับแจ้ง ลดลงไม่น้อยกว่าร้อยละห้า และด้านการปราบปราม หรือการจับกุมคดีความผิดเกี่ยวกับชีวิต ร่างกายและเพศ ทั้งเจตนา ไม่เจตนา ประมาท ต้องน้อยกว่า สิบสี่จุดเจ็ด ต่อประชากรแสนคน และคดีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ นับจำนวนคดีที่เกี่ยวกับทรัพย์ ลักวิ่ง ชิงปล้น และอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน ต้องน้อยกว่า สามสิบเก้าจุดหกหนึ่ง ต่อประชากรแสนคน ด้วยการวางแผนขับเคลื่อนงานของตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ ไม่ให้เกิดเหตุอาชญากรรม หรือเกิดน้อยที่สุด หากเกิดเหตุต้องสามารถจับกุมได้ โดยทำการจัดเก็บ ดี เอ็น เอ บุคคลพ้นโทษ การปิดล้อมตรวจค้น การขับเคลื่อนหน้าที่ในสถานีตำรวจ การซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ และผ่านแอปพลิเคชัน Police สี่จุดศูนย์ โครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ เป็นการจำลองพื้นที่เพื่อสร้างความปลอดภัยในชุมชน หมู่บ้าน โดยต้องแสวงหาความร่วมมือกับประชาชนในพื้นที่ นำร่องการปฏิบัติโดยสถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ ผ่านเกณฑ์การประเมินได้อันดับที่ แปด และรับประกาศเกียรติคุณ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ การใช้เทคโนโลยีเพื่อเข้าถึงประชาชน อาร์ ที พี Cyber Village โดยใช้สื่อโซเชียลเป็นสื่อกลาง ในการเผยแพร่ข่าวสารเกิดการรับรู้ แสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา และประเมินความรู้สึกหวาดกลัวภัย จากอาชญากรรมและยาเสพติดในชุมชน รวมถึงการสร้างเครือข่าย แสวงหาความร่วมมือในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล คัดเลือกผู้นำทุกสาขาอาชีพ ผู้นำตามธรรมชาติ ผู้นำท้องถิ่น ซึ่งเป็นบุคคลที่มีบทบาทในสังคมหรือชุมชน แจ้งเบาะแส ปัญหา ข้อร้องเรียน และประสานงานที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ช่วยดูแลและรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ได้ ทำให้ตัวชี้วัดอาชญากรรมลดลง การจับกุมคดีความผิดเกี่ยวกับชีวิต ร่างกายและเพศ ทั้งเจตนา ไม่เจตนา ประมาท เจ็ดจุดสามสอง ต่อประชากรแสนคน และคดีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ นับจำนวนคดีที่เกี่ยวกับทรัพย์ ลักวิ่ง ชิงปล้น และอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง ต่อประชากรแสนคน
ขอขอบคุณทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาคประชาชนที่ให้ความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ ขับเคลื่อนการทำงานจนประสบความสำเร็จ สิบสอง เป้าหมายร่วมในปีนี้ และในปีหน้าเราจะทำให้ดียิ่งขึ้น